พี่
อืม
เขาบอกว่าจะไปนวดที่ซาอุอาระเบียไหม
อ๋อ ได้ไปทำ
ผู้หญิงนวดผู้หญิงผู้ชายนวดผู้ชายคนที่เขาเป็นนายหน้านะเขาบอกว่าลงไปชะอำไหม
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าชะอำมันขาดคนน่าชะอำช่วงนั้นฟู่ฟ้ามากเลยนวดหนักๆมาแล้วมาเจอหนักอีกเพราะว่าสันใหญ่มาก
อ๋อ อ๋อ เออ อืม
<laughs> กลับไปกรุงเทพทีนี้แกก็เลยบอกเพื่อนว่าแกคิดถึงพี่เอาเพื่อนก็เลยบอกว่าถ้าคิดถึงพี่ก็กลับมาหาพี่สิที่ชะอำ เขาขอแต่งงานที่ที่รถ
แล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจีอยากอยากจะสัมภาษณ์ต่ออีกเรื่องเรื่องเจอกับแฟนนะคะเนี่ย <laughs> เล่าช่วยเล่าหน่อยเจอเจอกันกับเอ่อสามีอะไรเงี้ย
เขามาเที่ยวที่ไทยกับกลุ่มเพื่อนของเขา สิบกว่าคนครั้งแรก เขามาเจอเราตอนอาทิตย์ที่เขาจะกลับแล้ว
นะ
เพื่อนจะกลับแล้ว
เขาเขาไปกี่กี่วันแต่ไทย
สามอาทิตย์อาทิตย์ที่สามจะกลับแล้ว มานวดคือไล่มาแต่ร้านนวดดู
อ๋อ
<laughs> มาเจอร้านเราร้านสุดท้ายร้านสุดซอย
เอ้ยอยู่เมืองไทยก็เป็นร้านสุดซอยอยู่ที่นี่ก็เป็นร้านอยู่ในซอย
ก็สุด สุดซอยอีกแล้ว เขาเขาขับรถเนาะเขามีอาชีพขับรถ ตอนนั้นน่ะปีสองสามปีที่แล้วหมายถึงว่า ช่วงเศรษฐกิจยังดีอยู่อ่าทัวร์ลงเยอะ
อ่า
นักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวชะอำเยอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค
คิวก็จะไม่ค่อยว่างหมอนวดขึ้นนวดพี่นวดเท้าเสร็จพี่ก็ต้องวิ่งขึ้นไปนวดออยเจ้าของร้านก็จะจัดคิวจัดคิวให้พี่เอ่อนวดอีกห้องนึง
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
ยังไม่เสร็จดียังยังไม่ส่งลูกค้าเพื่อนเขาก็จะเตรียมห้องไว้เตรียมเตียงไว้ให้ รอเรา
อืม
ก็เอาเอาแฟนพี่น่ะขึ้นเตียง
อืม อ่าอ่า
รอเขาก็คว่ำหน้ารอเรียบร้อยผ้าห่มไว้เปีย
อ่า เอาเป็นคิวพี่ไปนวด
ทำไมวะนวดหนักๆมาแล้วมาเจอหนักอีกเพราะว่าสันใหญ่มาก
เออ สันสันคือตรงนี้ใช่ไหม
สันสันทุพร <laughs> โอ้ทำไมเราก็เจอคนตัวใหญ่มาแล้วอีกห้องนั้นเนาะลูกค้าเราพอมาเจอนี่อ้าวไม่ได้หายใจเลยอ่ะ
เออ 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 อ๋อ
เอ่อนวดความเสร็จก็นอนหงาย
อืมแล้วแบบเออแต่เอออันนี้อันนี้สอดแทรกนิดนึงคือหลายคนนะกุ๊กก็สงสัยว่าทำไมคนทำงานนวด
อ่ะ
ถึงแบบเจอฝรั่งแต่งงานได้ง่ายๆอะไรเงี้ยเวลานวดเนี่ยคือเขาจะมีการแบบว่าพูดคุยกันตลอดเนี่ยมันมันเป็นการแบบทำความรู้จักกันได้ได้ง่ายไปโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โดย โดยกฎของการนวดแล้วเราจะไม่พูดคุยมากกับลูกค้าลูกค้ามาก็คือพักผ่อนถาม
อ๋ออ๋อ คุยใช่ไหม
เราถึงตอบถ้า
อืม
คุยรบกวนอีกเตียงหนึ่งเราก็จะไม่ตอบ เราก็จะไม่พูดมาก
อ๋อ
มันก็จะมีหลายรูปแบบสิบเตียงเรียงกัน
อ๋อ
ถ้าเขาพูดมากเราก็จะเราก็จะพูดให้น้อยลงแล้วเดี๋ยวเตียง
อ๋อ อ๋อเขาจะรำคาญแขกคนอื่นจะรำคาญเนาะอ๋อ
อ่า นั่นแหละ โดยโดยโดยหลักแล้วก็คือหมอนวดจะไม่คุย
อ๋อ อ๋อ อ่าแล้วแล้วกับพี่แฟรงค์เนี่ยตอนนวดได้คุยกันไหมอะไรเงี้ยอ๋อ
ไม่พี่ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนาะไม่ไม่ไม่พูดไม่เก่ง
อ่ะ
พูดภาษาไม่ค่อยเก่ง
อ่า อ่า
เงียบไว้ก่อน yes กับ no <laughs> เออแกก็มองเราเนาะแกก็เห็นแหวน
อ่า
ในมือ
ไทยแวนแต่งงานเหรอ
ใส่แหวนแต่งงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออ
เพราะว่าทั้งสองนิ้วเลยนิ้วนางสองข้างเออ
อ่า ใส่สองมือเลยโอ้โหย
ก็เลยว่าอ่าข้างๆในเตียงสงสัยเป็นลูกชาย สงสัยลูกชายแฟงแต่ไม่ใช่จะเป็นลูกของเพื่อนมานวดด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็ ก็คงเอยก็คิดแอบอยู่นะแอบว่าเออคนคนนี้หน้าตาดีเว้ยอย่างเงี้ย
เออ เอาเหรอ
<laughs> แต่ก็ไม่ได้เอ่อคือผิดก่อนนะคะ อย่าคิดเกินเลยลูกค้า
แต่พี่เฟ้งหล่อจริงนะ
<laughs> สมัยก่อน <laughs> แกก็บอกว่าแกดีขึ้น แกบอกว่าต้องมาอีกที่สำคัญตอนให้ทิป
อ่า อ่า เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
พี่ว่าแกคงใช้เงินไม่เป็น เพื่อนคนอื่นเขาได้หนึ่งร้อยแต่แกจับมือพี่มา แล้วก็กำ
อ่า เอา
แล้วก็ไม่กล้าดูนะ ไปห้องน้ำอุ้ยแบงค์ห้าร้อยเจ้าบุญทุ่มหรือว่ามาไทยครั้งแรก
เอาเหรอ
ใช้เงินไม่เป็นพวกคุณเอ้ยกูไม่ทอนแน่เลยวะ <laughs> ใส่กระเป๋าได้เลย
ห้าร้อยโอ้ยทำงานนวดได้ติปห้าร้อยอืม
นวดร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอุ้ย
แต่ ชั่วโมงหนึ่ง
ค่านวด ค่านวดชั่วโมงร้อยห้าสิบติปหมอนวดด้วยห้าร้อยนะคะพี่เฟ้ง
ใจ พ่อบุญทุ่ม
เรื่องไงเลย
เขาบอกว่าเรานวดด
พี่นกประทับใจเลยพี่นกประทับใจเลยโอ้เขาประทับใจพี่นกนวดดีก็เลยติปหนักอ๋อ
ี ใช่เขาบอกว่าเขานวดดีเพราะว่าแขนเขายกไม่ขึ้นเขามานวดอีกแล้วมันยกขึ้น
อ๋อ
เขา
แล้วมานวดอีกกี่ครั้ง
เช้าไอ้ช่วงช่วงช่วงบ่ายสายๆช่วงสายๆแล้วก็ตอนค่ำวันละสองครั้ง
โอ้ นี่ไม่ธรรมดาแล้วติดใจหมอนวดแล้วติดใจหมอนวดแหละ
แกก็แกก็จะบุ๊กไว้ว่าเออบุ๊กเราไว้ต่อต่อต่อเงี้ยนะ
ไม่ถ้าคนเราอะปกติก็จะนวดแค่แบบโอ้ยครั้งเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาใหม่นะอะไรอย่างเงี้ย
เอาพอพอนวดเสร็จพี่ปิดปิดร้านสามทุ่มเนาะแกก็จะเป็นดักรออยู่ที่บาร์
ฮ่า
ในซอยแหละ
ต้องเดินผ่านบาร์เหรอ
ต้องผ่านเพราะว่าพี่พอหลังเลิกร้านเสร็จก็จะไปเซเว่นหิวข้าวทำงานหนักเนาะหิวข้าวก็ไปผ่านเจอก็ไฮลูกค้าเราเนาะทิปเยอะด้วย
อ่า อืม อ่า อ่า
ไฮธรรมดาแต่เขาก็เชิญมานั่งกินพอหลังเลิกร้านแล้วก็นั่งกินนั่งคุยกับเพื่อนนอนนวดด้วยกันนั่นแหละ
อ่า อ๋อ อืมก็ก็ได้ไปนั่งกินกับพี่แฟรงค์ด้วยเหรอ
ใช่
อ๋
เขาก็เริ่มสานสัมพันธ์มาทุกเช้าวันนั้นเขาจะกลับ
อ อ่า โอ้ไม่ใช่อยู่อาทิตย์สุดท้ายเจ็ดวันนวดเจ็ดวันเลย
<laughs>
โอ
ก่อนเขาจะกลับเขาบอกว่าเขาเขาจะกลับเขาต้องไปค้างที่กรุงเทพสองคืนเขาบอกว่าก่อนที่ขึ้นเครื่องก็ต้องเที่ยวกรุงเทพก่อนเลย
้อย่างนี้นี่เอง อ่า อ่า
จะกลับแล้ววะ
อ่า
จะกลับแล้วเขาก็เลยเอ่อมาซื้อชั่วโมง
ใจหายจังเลย ลูกค้าจะหายไปแล้วลูกค้าขาประจำจะหายไปแล้ว
<laughs> เขาเลยมาซื้อชั่วโมงกับพี่พุ่มกับเจ้าของร้าน
อ่าฮะ
ไปกินข้าวกลางวัน
อ๋อ
พี่ก็เอาเพื่อนหมอนวดอีกคนไปด้วย
นานตามสไตล์คนไทย
เพราะว่าตัวเองพูดภาษาไม่ได้
อ๋อโอเคเป็นการนัดเดทแบบจริงจังก่อนบินกลับไป
ก่อนกลับ ทีนี้
นั่นแบบคุยอะไรเป็นพิเศษไหมแบบนัดเดทครั้งแรกพี่นกรู้สึกไหมว่าเฮ้ยเขาต้องชอบเราแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
แก อ๋อพี่คิดว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่า
ทำไมล่ะเขาหล่อนะ
เขาคือลูกค้า เขาคือลูกค้าเราเฉยๆคนเขามาเที่ยวแล้วก็กลับกลับไปเขาอาจจะมีครอบครัวที่บ้าน
เออ
เราเรา
เรายังไม่รู้เลยไม่รู้
เรามันเป็นกฎของเราคืออย่าคิดเกินเลยเรายังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ในใจได้นะเนาะผัวมาที่นี่ได้แน่เนาะผัวมาที่นี่
เออ เออ เออเดี๋ยวจะเสียใจ แล้วไปกินข้าวเกือบวันสุดท้ายแล้วไปกินข้าวกี่ครั้ง
<laughs> ครั้งเดียวตอนกลางวันอืมซึ่ง
อ๋อแค่นั้น
แกก็ก็กลับ
อืม
กลับไปกรุงเทพทีนี้แกก็เลยบอกเพื่อนว่าแกคิดถึงพี่เพื่อนก็เลยบอกว่าถ้าคิดถึงพี่ก็กลับมาหาพี่สิที่ชะอำ
ไอ้ยะ
<laughs> พี่ก็ขึ้นนวดนะทีนี้เขาก็คุยกับเจ้าของร้าน
อะไรไม่เขาไปกรุงเทพแล้ว มีเวลาอยู่กรุงเทพแค่สองวันแล้วเพื่อนจะบอกว่ามาหาสิแล้วมาไหม
อืม เออ มาสิคะ <laughs> เซอร์ไพรส์
ว้ายตายแล้ว ตายแล้วจริงจังนะเนี่ยเป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก
ก็มันแบบมัน
ฝรั่งจีบนี่แบบเออ
อืมสายฟ้าแลบ
เออชอบเป็น
จะหยิกตัวเองอยู่ว่ามันใช่หรือเปล่าใช่หรือเป่ล่าอย่างเงี้ย
นี น่าประทับใจมันกูก็ได้ขนลุกขนพองอุ้ยเพิ่งจะจากไปมาหาอีกแล้วเพิ่งจะนัดเดทฉัน
มีรูปมีรูปมีรูปที่เขากลับมา เจ้าของร้านก็ให้ความร่วมมือเขาบอกว่าอย่าบอกนะมันจะเป็นห้องขัดผิวข้างล่างพี่ก็นวดลูกค้าข้างบน
เออ
ทีนี้ห้องแกก็จะแอบอยู่ตรงห้องนั้นเพราะ
อืมอุ้ย
ลูกค้าขัดผิวไม่มี
มาเซอร์ไพรส์
มาเซอร์ไพรส์
เอ้ย
ทีนี้เอ่อพี่พี่ปุ้มเนาะเจ้าของร้านแกก็บอกว่านกลืมอะไรในห้องขัดผิวหรือเปล่าอะไรนกยังไม่ได้ขัดผิวเลยอะไรก็ลงแต่ที่เราอย่างเงี้ยนะประมาณนี้ว่า
เออเออ เออ เออเออเออ
เห็นเป็นคนไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
ก็เลยอะไรวะอะไรมันลงกับเราอีกใครจะไป
อืม
รู้แล้วว่าใครเอาผ้าอะไรไม่ได้เก็บห้องลงมาจากเฮ้ยเฮ้ยเขาแอบดูเราอยู่ <laughs> ผ่านกระจกทีนี้พี่ก็ส่งแขกเรียบร้อยพี่ก็เปิดประตูก็หา
เออ เออ เอ้ย เอ้ย
<laughs> อุกโชลี <laughs> มาจริงๆด้วยเหรอ
ยายยายยประทับใจเนาะสองวันไปถึงกรุงเทพแล้วยังอุตส่าห์กลับไปชะอำเพื่อไปหาโอ้แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
นั่นทีนี้ก็ แลกเบอร์แลกอะไรเรียบร้อย แกก็เลยเอ่อออกเดทขอออกเดทด้วยคืนนั้น
อ่าเดทครั้งที่สอง
กินข้าวก็พูดคุยพี่ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พี่ไม่เข้าใจ
ทีนี้แสดงว่าเดทครั้งที่สองนี่เริ่มเปิดใจกันแล้วเริ่มคุยเริ่มคุยแล้วไหมว่าเออยังไงถาม
เริ่มอืมเริ่มก็เอออะไรอะไรมีครอบครัวที่ไทยยังไงเรามีอ่ะลูกกี่เต้าเราพูดกันอย่างเงี้ยแต่พี่ใช้
ถามอ๋อ อ๋อ อ๋อ
translate นะเพราะพี่เพชรพูดไม่ได้
<laughs> นึกนึกไม่พาเพื่อนไปอีกรอบสองเนี่ย
เขาไม่เรียกเนาะ <laughs> เขาให้แต่เราไปนั่งเนาะ
<laughs> อ่า
ทีนี้ก็เลยเอ่อคุยกันเยอะขึ้น
อืม
คุยกันเยอะขึ้น พาไปส่ง
คือ อ๋อ
ส่งสนามบิน
พี่นุกก็เลยต้องขึ้นไปส่งที่สนามบินที่กรุงเทพ
อ่าเขาขอแต่งงานที่ที่รถ <laughs> ที่รถแท็กซี่นะ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ เดทสองครั้งขอแต่งงาน
เนี่ยสายฟ้าแลบเนาะ
โอ้ย
เขาเลยถามพี่ว่า เออแต่งเออ Married Thailand อ่า Married Thailand
อืม อืม
where cost married Thailand well
ไอ้ยะ
อ่าบอกหูหอดว่า married คืออีหยังพุ่น
<laughs> อะไรวะทำอะไรวะอะไรเงี้ย
อ่า มันอีหยังอะคนขับแท็กซี่ก็เพื่อนๆกันนะอีโง่มึงก็บอก
เออ
yes ไปสิว่าซะละ
เอ้ ยโอ้โหสองครั้งสองเจอกันสองวันเขาแต่งงานนะคะอ่าอ่าทีนี้ทีนี้แล้วไงพอพอ
ก็เขาไปส่งที่สนามบินเขาก็กลับเดนมาร์ก
อืม
กลับเดนมาร์ก เขาก็บอกว่า เอ่อจะมาอีกจะมาอีกแล้วก็จะมาขอแต่งงานอืม
อืม อืม แล้วมาแล้วพี่แฟรงค์มาเดนมาร์กกี่กี่เดือนถึงกลับไปหาพี่นกอีก
สามเดือน
นู่นน่ะอืม
สามเดือนก็กลับไปก็ ก็ขอเรื่องแต่งงานแต่ยังไม่แต่งนะเอ่อ
อืม
ก็ให้พี่มาเที่ยวเดนมาร์กสามเดือน
อ๋อ มามาทดลองทดลองอยู่
มาทดลองอยู่เลยตอนแรกเฮ้ยแกขับรถบัสเนาะ
ว่า ว่า คืออันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะหลายคนก็เป็นอย่างนี้ฝรั่งก็จะเชิญมาเชิญมาสามเดือนมาอยู่เดนมาร์กคือมันดีสำหรับสองฝ่ายเนาะผู้หญิงว่ามาอยู่ได้ไหมกับสภาพอากาศบ้านเขาอย่างนี้มาเจอบ้านช่องเขาสภาพแวดล้อมอย่างนี้อยู่ได้ไหมแล้วผู้ชายก็จะดูว่าเออผู้หญิงเป็นยังไงมันเป็นการศึกษากันทั้งคู่แหละอืม
อืม อืม เป็นการศึกษา ที่แบบเออทดสอบเขาก็ไปอยู่กับบ้านเราสามเดือน
อืม อ๋อไปอยู่สามเดือน
สามเดือนนะเพราะว่าความร้อนอยู่บ้านพ่อแม่ครอบครัวคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อ๋อต้องอันนี้เรียกว่าทดสอบกันและกันเลยนะเนี่ย <laughs> พี่แฟงก็ทดสอบพี่นกพี่นกก็ทดสอบพี่แฟงเลยเนี่ยอ๋อแต่ตอนแรกเลยพอไม่ตอนตอนเขาไปรอบสองนี่ไปเจอพี่นกเขาไปอยู่กี่เดือน
ก็อยู่ไม่นานอยู่ไม่นาน
อ๋อไม่ได้ไม่ได้อยู่สามเดือนแต่แต่ยังไม่ได้แต่งใช่ไหมรอบที่ไปรอบนั้น
ยัง
อ่าแต่เขาแต่งแล้วแต่ยังไม่ได้แต่ง
ไปขอพ่อขอแม่
อ๋อเป็นการไปขอก่อนอืมแล้วก็แล้วแล้วหลังจากพี่แฟรงค์ไปพอกลับมาแล้วพี่นก
ก็ตามไปก็ตามมาเนี่ย
ตามมาตามมาเดนมาร์กเลย
ตามมาเดนมาร์ก
เป็นความรักที่ฉับไวมาก
สายฟ้าแลบเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อ่ะยังไม่ดับยังไม่ดับยังไม่ดับ
<laughs> ยังไม่ดับแต่ก็ยังตั้งอยู่ให้มันนานที่สุด
อ่า แล้วทีนี้ พอพอพี่นกมาอยู่เดนมาร์กสามเดือน แล้วก็กลับไปแต่งงานด้วยกันที่ไทยเลย
พี่กลับไทยก่อน
อ๋
พี่กลับไทยไปรอแกก่อน
อ
ไปเตรียม
อืม
ไปเตรียมงานเองกับข้าวทำเอืงเชิญแขกเอาเฉพาะญาติกับเพื่อน
อ ม
จัดแจงเรื่องแต่งงานแกก็ส่งเงินมาให้จัดการ
อื ม อืม
ก็ทำตามพิธี
ฟัง ฟังฟังแล้วแบบเหมือนหนุ่มจีบสาวเหมือนคู่เหมือนคู่เหมือนคู่หนุ่มสาวอะไรอย่างเงี้ยถ้าฟังแบบเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยเหมือนมากเลยเหมือนแบบ
แต่วัยชราแล้ว ต่างคนผ่านชีวิตคู่มากัน
หนุ่ม
<laughs>
ให้เจอกันตอนนี้ก็ยังดีเป็นอะไรอะคู่คู่ที่จะอยู่ดูแลกันจนตลอดไปอะไรเงี้ยจนแก่
ก็ทำให้มันดีที่สุด เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงทำวันนี้ให้ดีสุดๆ
อืม
เพื่อว่าจะได้ไม่ต้องเสียใจในวันข้างหน้าอะไรจะเกิดมันก็เกิดขึ้นได้
อืม อืม พอพี่นกก็ผิดหวังมาเยอะเนาะชีวิตก็ผ่านอะไรมาเยอะ
ใช่
ผ่านอะไรมาเยอะลูกลูกสองเนาะ
ลูกสอง
อืม
แต่งงานก็
<laughs> เออแล้วทีนี้พอพี่นกมาอยู่เดนมาร์กเป็นเป็นยังไงบ้างเป็นแบบชีวิตเป็นยังไง
ครั้งแรกมันก็ อินซัม มันก็เป็นเงาเงา
เป็นแบบอินซัมคือคือโดดเดี่ยวเหงาอะไรเงี้ย
โดดเดี่ยวเพราะเขาทำงานขับรถบัสเขาไปนอร์เวย์สิบห้าวันเราเฝ้าบ้านภาษาก็ไม่ได้
อ่า อ๋อ โอ้สิบห้าวัน อ่ะ
เขาก็ซื้อของไว้เต็มตู้เย็น
อยู่บ้านคนเดียวอืม
แล้วก็ให้เงินไว้ไป
<laughs> เดี๋ยว
ซื้อ
ตอนนั้นยังไม่มีเพื่อนใช่ไหม
ยังไม่มีใครเลย
<laughs> ถ้าเป็นตอนตอนนี้นะคะ <laughs> พี่แฟงไม่อยู่บ้านมาเดี๋ยวรีบโทรเรียกเพื่อนมากินข้าวที่บ้าน
ตอนนี้เอออยู่จะไปกี่ปีก็ยังได้เลย
จะไปจะไปนาน <laughs> อ๋อ โอเคตอนนั้นยังไม่มีเพื่อน
ดูแลตัวเองได้แล้วเริ่มมีงานทำมีรายได้เป็นของตัวเอง
เอา
มีเพื่อนดีๆในกลุ่มของพวกเราก็เหมือนกับเป็น
อืม อืมอืม
กัลยาณมิตรที่เจอกันเนาะเจอคนไทยเราก็มีความสุขมันอบอุ่นอืม
อืม น่าน่ารัก คือแบบเพื่อนๆที่เจอกันอยู่นี่น่ารักเนาะแบบช่วยเหลือกันจริงใจต่อกันอะไรเงี้ย
อืม ก็ยังโชคดีนะอืมโชคดีที่เราเจอแต่เพื่อนดีๆนะทำ
อืม จะจะบอกว่าตอนแรกเลยที่กุ๊กมาเนาะเรายังไม่รู้จักใครยังไม่ได้ไปโรงเรียนน่ะก็อยู่บ้านคนเดียวเหมือนกันเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนก็อยู่บ้านคนเดียวก็ทำอาหารให้ลุงเบนทำอาหารกินตัวเองทำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ทำตามสไตล์ตัวเอง
ไม่แล้วก็ถ้าเผื่อพี่มีความสามารถด้านนวด
อืม
หรือมีความสามารถด้านอาหาร
อืม
พี่ก็จะช่วยเหลือน้องๆคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเผื่อใครมาหาพี่ถึงจะนวดเลยเวลาหรือราคาที่ไม่เหมือนกับคนต่างชาติเขาเนาะมันเป็นเหมือนกับต่างด้าวมาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองไกลพ่อไกลแม่มาทำงานหนักเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัว
อืม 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 อืม
พี่ช่วยได้พี่ก็จะช่วย
อืม
ก็นั่นแหละก็ฝากบอกว่าคนไทยถ้าเผื่อเจ็บ ปวดเมื่อย
อืม
ก็มาเดี๋ยวจะให้ราคาที่เป็นคนไทยด้วยกัน
อ๋ออันนี้ดีดีมากเลย <laughs> นี่เนาะชีวิตพี่นกนะเล่าเล่าแบบหมดเปลือกเลยนะคะวันนี้เป็นการสัมภาษณ์แบบหมดเปลือกเล่าไปก็ขำไปซึ่งหลายอย่างกุ๊กก็เพิ่งเคยได้ยินวันนี้เองแบบละเอียดจริงๆนะคะฟังแล้วก็แบบอุ๊ยอึ้งทึ่ง
ประสบการณ์
เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามอ่ากด subscribe ให้ด้วยนะคะนะเดี๋ยวจะพากินพาเที่ยวพารู้สรรสาระต่างๆในเดนมาร์กด้วยนะคะ วันนี้พามารู้จักกับมาดามนก <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ